I'm a fucking crazy shit.
เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Drill and Collect สว่านขุดเจาะพื้นดินนั่นเองครับผมแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้เล่นเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ที่เรานั้นจะต้องทำการลงไปขุดดินเพื่อหาสิ่งมีค่าต่างๆ นี่เราจะมาที่ตรงนี้แล้วก็อืมเริ่มทำการขุดดินนะผม ด้วยการใช้โอ้ยใบมีดนี่จากนั้นเราจะสู่พวกดินพวกนี้ให้หมดหลังจากนั้นเราก็จะเอาพวกดินพวกนี้ไปทำการขายครับผมอ่าเอาดินไปขายได้อะไรเอ่ยได้มาเป็นเงินแล้วเราก็เอาเงินกลับมาที่นี่เหมืองแร่ของเราตอนนี้อุ้ยขุดกันต่อครับผมอืมจะบอกว่าความยาวของแม่สว่านของเราตอนนี้นี่ หมดเกลี้ยงนี่ดูให้หมดปั๊บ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  อุ้ย ไปไม่ไหวแล้วเพื่อนกลับมา ขายกันอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราจะต้องเอาเงินนี่ไปอัปเกรดนี่ขายเก็บเงิน ปลดล็อกเวิร์กช็อปอู้อัปเกรด machine เราจะต้องอัปเกรดใบมีดใหม่แล้วก็เครื่องดูดครับผมนี่สายที่มันยาวขึ้นนี่ยาวๆไปเลยเพื่อนอัปเกรดมาแล้วอุ้ยสายอย่างยาวดูสิ แล้วก็เจาะได้อย่างลึกตอนนี้ลองดูดดูสิ อุ้ยดูดได้อย่างยอดเยี่ยมเหลือเกิน ขุดต่อไป ขุดต่อไปอุ้ยเริ่มจะเจอแร่ทองครับผม ว้าวได้แร่ทองมาออกทางด้านขวามาหน่อย นี่ แล้วก็ทำการดูด นี่จุบจวบจุบจวบดูดมาอย่างเยอะ เฮ้ยดูดจนเกลี้ยงแบกทองไปขายกันหน่อยมาแล้วจ้า โอ้โหใส่เข้าไปแบบว่าอุ้ยทองโอ้ยราคาอย่างสูงนี่มันปลดล็อกออฟฟิศเฮ้ยมีคนงานนะผมจ้างวิช่วยเอาแร่ไปขายโคตรดีครับผมเดี๋ยวเราจะจ้างสักสองคนละกันวิบ๊อบสองหมื่นห้าจ้างไม่ไหวลงมาขุดกันต่อผมสายของเราจะยืดยาวได้ขนาดไหนนะตอนนี้เราจะเน้นเก็บแร่ทองคำเพราะว่าเออมูลค่าของมันค่อนข้างจะสูงแน่นอนเอาละดูดดูดนี่ฟึบฟรืฟึบฟรืปั่นกันต่อผม อืม อุ้ยลงมาได้เฮ้ยเยอะอยู่นะดูดกันต่อ เอ้ยสายนี่ไม่ไม่ไหวแล้วนะเดี๋ยวเราจะช่วยนี่ขนไปขายแล้วก็อัปเกรดอะไรต่างๆเพิ่มลองเก็บเงินดูสิยา เลเวลสองหูยโคตรรวยได้อะไรเอ่ยอัปเกรดตัวละครได้ stack เพิ่มขึ้นอู้แข็งแกร่งแต่งตัวละครได้ด้วย <laughs> เดี๋ยวตอนนี้มาอัปเกรดนี่ ใบเลื่อยเลเวลห้า แล้วก็ที่ดูดนี่สายให้มันแบบว่าไปลึกๆมาแล้วเพื่อน ลงลึกสู่พื้นดิน ดูเหมือนว่า โอ้โห ที่ปั่นของเราจะใหญ่ขึ้น ตรงนี้นี่แร่สีชมพูค่อนข้างจะมาก อุ้ย ดูดก่อน ปรืด มันฝืดแล้วก็แสนเกะกะ อืม ปั่นเป็นเครื่องปั่น อุ้ย ดินข้างล่างตรงนี้ เอ๊ะ เริ่มแข็งหรือเปล่านะ อืม ถ้ามีคนงานเพิ่มอีกคนนึงนี่น่าจะดี ปึ๊บปรืบ อุ้ย เหมือนจะเห็นแร่พิเศษอยู่ด้านล่าง นี่มัน โอ้ คริสตัลชนิดใหม่ อุ้ย เฮ้ย สาย ยาวไม่พอ ดูด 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 อืม หวังว่าจะได้เงินเป็นหมื่นนะ กลับมาแล้วจ้า อุ้ย นี่มันพื้นที่อะไรเอ่ย หืม อุ้ย ใครวะเนี่ย super worker ขอไปดูหน่อย ช่วยอะไรได้บ้าง ไปเลยเพื่อน โอ้โห แบกแร่ยังเยอะ ช่วยประมาณ สี่สิบกว่าวิ สำรวจด้านขวา สามแสน เฮ้ย โอ้โห นี่มันขยายพื้นที่ area สอง ใช้ สามแสน งั้นตอนนี้เดี๋ยวเราก็ช่วยเจ้าพวกนี้ขนของ เก็บเงินเยอะๆ ลงไปให้มันลึกๆ เงินเป็นตั้ง ขอหน่อย เท่าไหร่วะเนี่ย โอ้ยรวย เฮ้ย รวยโคตร สามหมื่นห้า ตอนนี้เดี๋ยวเราจะขอเรียกเจ้าบ๊อบ <laughs> อ่า แล้วก็นี่อัปเกรดคนงานคนนี้ อืม เลเวลเจ็ดไปเลย คนงานเว้ยวิ่งยังไว เฮ้ย โคตรไวครับผม แล้วก็แบกของได้โคตรเยอะ ไม่มีของที่ให้แบกกันแล้วนะ อัปเกรดสายครับผม สายยาวๆ แม่ใบปั่นที่โหดร้ายโอ้ย ตอนนี้คริสตัลกระจาย โอเค เดี๋ยวค่อยมาดูด อืม ตอนนี้ปั่นปั่นแล้วก็ลงไปลึกๆ โอ้ย เริ่มฝืดอีกแล้ว ดูดมาก่อนรอบหนึ่ง ปึ๊ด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 ลงไปลึกๆต่อ มา ปั่นเข้าไป ดินสีชมพูค่อนข้างจะมีราคา เอาละโอ้ย กองนี้ร่ำรวยแน่นอน อย่า โอ้โห ดูด โคตรเยอะ เฮ้ย ดูดข้างล่างไม่ถึง เฮ้ย ได้นี้สี่สิบ เราสามารถเปิดกล่องได้ครับผม เฮ้ย เปิดการ์ด โอ้ย ถุงมือ บวกอะไรเอ่ย สามเปอร์เซ็นต์ โอ้โห บวกอีก หกเปอร์เซ็นต์ เราสามารถตกแต่งตัวละครกันได้ครับผม หมวกใหม่ หมวกเขียว นี่อะไรวะเนี่ย เพิ่ม speed กับเพิ่ม stack นี่ ดูสิ ตอนนี้นี่ โอ้โห โอ้โห สบายครับผม แม่มีทั้งตัวเราช่วยวางแล้วก็ อุ้ยซูเปอร์ฮีโร่ เฮ้ย หมดแล้วมั้งไม่เหลือ ได้เวลาเก็บเงิน ดูเงินของเรา โคตรมหาเศรษฐี แม่ไม่ต้องขุดแล้ว เดี๋ยวเราเก็บเงินไปใช้ดีกว่า อืม พูดเล่น อัปเกรดสว่านโอ้ เฮ้ย ดูมันเท่ขึ้นนะเนี่ย มที่ดูดด้วยโอ้โหที่ดูดเออโคตรใหญ่ต่อไปก็สาย ลงไปให้มันเยอะๆหน่อยมานะเพื่อนโอ้โห ตอนนี้นี่น่าจะเจาะเฮ้ยเฮ้ยเจาะสบายลุงงี้อัพตั้งนาน <laughs> โอ้โหเจาะสบายแบบนี้โคตรมีความสุขมาว่าแล้วก็ดูด นี่ เครื่องดูดฝุ่นนี่เทียบไม่ติดเอาละอัปเกรดนี่เป็นแบบว่าใบเลื่อยประมาณนี้ว้า อัพหลายขั้นสุดๆเฮ้ยด้านล่างเหมือนจะเป็นดินสีเขียวดีสำหรับตอนนี้เราเดินทางมาถึงดินสีเขียว อ่าปั่นเข้าไปดูสิอืมเริ่มรู้สึกตึงๆแข็งๆเก็บเขียวๆรอบๆออกให้หมดอืมมูลค่าน่าจะสูงทั้งนั้นเริ่มมีความกระตุกให้ได้เห็นอืมเพราะว่าเศษมันปลิวแม่เป็นชิ้นๆเยอะแยะท่วมกองไปหมดนี่มันจะได้ลื่นขึ้น ดูสิลื่นขึ้นหรือยังนั่นไงหายกระตุกหืมดู <laughs> ดูแร่ดิเป็นตั้งโอ้โหทำไม่ไหวอุ้ยแล้วเงินก็ โอ้โหสูงเสียดฟ้า เฮ้ยอย่าเพิ่งเก็บ super worker เดี๋ยวเรามาช่วยขน ปรืดปรืดไปเพื่อน อืมครั้งนี้เราอาจจะได้เปิดแผนที่ใหม่เก็บเงินกันเลยเพื่อน อย่า หูยดูเงิน เฮ้ย สามแสนกว่า <laughs> อู้สามารถเปิดพื้นที่ใหม่ได้แล้วนี่เงินของเราก็ขยายพื้นที่ โอ้เงิน ว้าว นี่พื้นที่ใหม่ มีที่ขุดใหม่ครับผมดูสิอู้คราวนี้มีแบบว่า เครื่องสว่านกันด้วยเอาละ แข็งพอดูไม่ธรรมดาเลยที่นี่นี่อุปกรณ์ใหม่ทั้งหมดโอ้ย กลับฐานดูสิราคาเท่าไหร่อุ้ยต้องมีการปลดล็อกหรือ ปั๊บ เฮ้ยสายพานลำเลียงครับผม เอาแร่มาใส่ โอ้แร่ต้องแปรรูป อุ้ยกลายเป็นโกหนึ่งเดี๋ยวตอนนี้เราจะเอาแร่ตรงนี้ไปขาย ขายใส่ตู้เซฟโอ้ได้เงินมาประมาณ แปดพัน ครับผมสว่านนี่เราจะต้องขุดลงไปก่อนให้ลึกกว่านี้ถึงจะสามารถใช้ได้นี่อัพสายที่ดูดที่ดูดโอ้สว่านเราก็ต้องขุดตามนี้ไปก่อนนะ ทรมานเหลือเกินรืดปรืดเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับในเกมนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่สนุกสนานเพลิดเพลินเลยนะกับการขุดแร่มาขาย บางครั้งก็ลำบากใช้เล่น สำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับผมสามารถดาวน์โหลดกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยนะอืมรับรองว่าอัปเกรดกันเพลิดเพลินแน่นอนถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีหาเกมสนุกๆมาแนะนำกันต่อด้วยในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ